สวัสดีครับ โรงพยาบาลทุ่งช้างเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน ซึ่งอำเภอทุ่งช้างเอง มีอาณาเขตติดชายแดนประเทศลาว จึงมีผู้รับบริการที่มีความหลากหลาย เราจึงได้นำนโยบาย EMS พัฒนาทั้งสิ่งแวดล้อม และการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง รวมทั้งพัฒนาสู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในปีนี้ ซึ่งทั้งสองนโยบายเรามุ่งเน้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ภาพลักษณ์ แต่เปลี่ยนแปลงทั้งระบบที่มีคุณภาพและเกิดความปลอดภัยต่อผู้รับบริการมาแล้วครับ เราจะนำทุกท่านเข้าสู่โรงพยาบาลทุ่งช้าง เมื่อทุกท่านเข้ามารับบริการจุดแรกที่ จะ ต้องพบเลยก็คือพยาบาล ซึ่งทำหน้าที่ในการคัดแยกคัดกรองความรุนแรงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลักษณาวดีเนตรทิพย์ เมื่อผู้รับบริการมาถึงโรงพยาบาลทุ่งช้าง
คุณสมใจ คำใส
เราจะแบ่งผู้ป่วยออกเป็นทั้งหมด 4 จุดนะคะ จุดแรก ถ้าผู้ป่วยมาด้วยอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือคลอด เราจะเชิญผู้ป่วยไปเชิญด้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นห้องฉุกเฉิน ไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกใสหรือเต้านะคะ เราก็จะใช้บัตรตัวนี้นะคะ ติดตรงที่ ใบสั่งยาของผู้ป่วย แล้วก็เชิญผู้ป่วยไปทางช่องทางด่วนด้านนี้ ซึ่งจะมีจุดห้องแยกโรคนะคะ จุดที่ 3 นะคะ ถ้าผู้ป่วยมารับบริการด้วยอาการทั่วไป เราก็จะให้ผู้ป่วยทำบัตรตรงด้านนี้ แล้วก็ให้ผู้ป่วยนั่งรอตรงบริเวณนี้เพื่อพบพยาบาลซักประวัติค่ะ จุดที่ 4 นะคะ เป็นช่องพิเศษ เมื่อผู้รับบริการมารับบริการด้วยฝ่ายเวชไม่ว่าจะเป็นด้านส่งเสริม หรือ ฝากครรภ์กายภาพทันตกรรมนะคะ เราจะเชิญผู้ป่วยทำบัตรตรงนี้ไปเพื่อไปรับบริการตรงจุดนั้นที่ฝั่งด้านโน้นนะคะ ซึ่งเป็นคลินิกอาคารเฉพาะ ซึ่งให้บริการแบบ one stop service ค่ะ
ครับจากจุดที่คัดกรองเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปที่จุดลงทะเบียนนะครับ นี่เป็นจุดลงทะเบียนซึ่งโรงพยาบาลของเราเป็นแบบ Smart Service นะครับพกบัตรประชาชนมาใบเดียวเท่านั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะ ดำเนินการเสียบบัตรประชาชนของผู้รับบริการนะครับเข้าที่ตู้ kiosk นะครับ
และจะมีเมนูขึ้นมาที่ตู้นะครับ เพื่อให้พวกเราได้ยืนยัน การเข้าใช้บริการที่โรงพยาบาลว่าจะเป็นแผนกไหนนะครับ หลังจากที่ได้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ระบบ ชื่อผู้ป่วยก็จะเข้าสู่ ระบบปฏิบัติการ ซึ่งอยู่ในคอมพิวเตอร์ของ การดูแลผู้ป่วยทั้งโรงพยาบาลครับ ก็จะมีการปริ้นบัตรคิวหรือใบนำทางออกมานะครับ แล้วก็ให้ผู้ป่วยได้วัดความดันนะครับ ซึ่งจะมีระบบการจับชีพจรด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความดันน้ำหนักส่วนสูง ชีพจรก็จะเข้าสู่ระบบปฏิบัติการของโรงพยาบาลทันทีนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือการระบุตัวผู้ป่วยนะครับ ซึ่งใช้บัตรประชาชนใบเดียว ข้อมูลทั้งหมดเข้าสู่ระบบการรักษา ซึ่งรวดเร็วลดขั้นตอนปลอดภัย ครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่การคัดกรองนะครับ ซักประวัติโดยพยาบาลวิชาชีพนะครับ ซึ่งตรงนี้มีทั้งหมด 3 จุดนะครับ ก็จุดที่ 2 3 และ 4 นะครับ ซึ่งเราก็จะมีตารางการให้บริการนะครับ ได้แนะนำตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ครับ เป็นคลินิกเฉพาะโรคและคลินิกทั่วไป โซนการนั่งรอของผู้ป่วยสีส้ม สีฟ้า สีขาว ตามลำดับความรุนแรงนะครับ ครับ และในส่วนของโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าห้องตรวจแพทย์นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 4 ห้องด้วยกันนะครับ ก็คือห้องตรวจ 1 2 3 และ 4 ซึ่งแพทย์เรามีทั้งหมด 4 ท่านนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ออกตรวจที่นี่ครับ เพราะว่าก็จะมีการดูแลในห้องฉุกเฉิน ในหอผู้ป่วยในนะครับ รวมทั้งการออกตรวจในชุมชนด้วยนะครับ
หลังจากตรวจรักษากับแพทย์แล้วนะครับ ก็จะมาพบกับจุดนี้เลยครับ จุดนัดหลังพบแพทย์นะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะจุดนี้นะคะเป็นจุดนัดหมายคนไข้ค่ะ เป็นจุดหลังจากที่คนไข้พบแพทย์มาแล้วค่ะ เราก็จะมานัดกันจุดนี้นะคะ แล้วก็เป็นจุดที่ให้บริการส่งต่อนะคะ คนไข้ทั้งโรงพยาบาลปัวแล้วก็โรงพยาบาลน่านนะคะ แล้วก็เป็นการนัดตรวจพิเศษนะคะสำหรับการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาลปัวหรือโรงพยาบาลน่าน แล้วก็การนัดอัลตราซาวด์โรงพยาบาลปัวนะคะ
สำหรับผู้รับบริการที่ต้องตรวจเลือดเพิ่มเติมนะครับ หรือตรวจปัสสาวะตรวจแลบเพิ่มเติมเราก็จะมาที่จุดนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์นะครับ ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่2คนครับ เมื่อผู้ป่วยที่ต้องได้รับการเอ็กซเรย์นะครับ ก็จะมาพบกับพี่ผู้นะครับหรือว่าเป็นนักเอ็กซเรย์ของเรานะครับนักรังสีของเราครับ
ครับสวัสดีครับครับถ้าผู้ป่วยมารับการตรวจเอ็กซเรย์นะครับกรุณาหยิบบัตรคิวนะครับหยิบบัตรคิวและเสียบบัตรตรวจนำบัตรคิวไว้ด้านหน้านะครับใส่ยื่นใส่ตะกร้าแล้วรอเรียกชื่อนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมาหยิบบัตรคิวของท่านแล้วก็ไปลงข้อมูลและจะเรียกชื่อของท่านเข้าทางห้องตรวจทางด้านหน้านะครับทางห้องตรวจเอ็กซเรย์เราก็จะมีการเตรียมตัวผู้ป่วยก่อนตรวจเช่นการเปลี่ยนเสื้อผ้าการถอดสร้อยคอออกเพื่อจะ ภาพที่ได้นะครับจะได้ไม่มีสิ่งที่แปลกปลอมเข้าไปในภาพ แล้วก็ทำให้การวินิจฉัยได้ถูกต้องนะครับ เมื่อ เรียกเข้าไปตรวจในห้องเอ็กซเรย์นะครับเจ้าที่จะปิดประตูและก็จะเปิดไฟสัญญาณไฟสีแดงหน้าห้องนะครับผู้มารับบริการท่านอื่นนะครับ กรุณานั่งรอก่อนไม่ควรเปิดประตูเข้าไปนะครับ เพราะจะมีรังสีในการให้บริการอยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยของท่าน กรุณาไม่เปิดประตูเข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ
เมื่อกระบวนการการรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาสู่ที่ห้องจ่ายยานะครับ แนะนำหัวหน้าเภสัชนะครับเภสัชกรหญิงสัจจาศรีบุตรนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเมื่อผู้รับบริการนะคะ ได้รับยานะคะ หรือเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วก็ให้นำใบสั่งยามายื่นที่ช่องที่1นะคะ ช่องเบอร์1ยื่นใบสั่งยาค่ะ หลังจากนั้นนั่งรอที่จุด รอรับยาด้านหน้าห้องยานะคะ และรอการ เรียกชื่อนะคะ ที่จุดช่องจ่ายยา2และช่องจ่ายยา3นะคะ ในกรณีที่เป็นยาฉุกเฉินเร่งด่วนนะคะ ก็จะมีการเรียกจ่ายยา ยาด่วนหรือกรณีเข้านอนรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ให้ยื่นใบสั่งยาที่ช่องยื่นใบสั่งยาและรอเรียกรับยาจากช่องหมายเลข4ค่ะ
สำหรับกลุ่มที่ต้องชำระเงินหรือจ่ายเงินนะครับ ก็จะมาติดต่อตรงนี้ต่อครับ ก็คือห้องเบอร์ 7 จ่ายเงินนะครับ โดยที่จะนำใบนี้นะครับ ไปวางที่ตะกร้าที่
และจะขอพาทุกท่านเข้ามาดูห้องฉุกเฉินต่อกันนะครับ ห้องฉุกเฉินของพวกเรานะครับโรงพยาบาลของเรามี ระบบ Negative ห้อง Negative Pressure ครับซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนที่สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับอาจจะต้องมีการปั๊มหัวใจพ่นยานะครับ ก็จะมีระบบ HEPA Filter นะครับที่ควบคุม แรงดันและอากาศให้สะอาดอยู่เสมอนะครับมีโซนการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินปานกลางฉุกเฉินน้อยและโซนทำแผลและทำหัตถการนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดปฏิบัติการของแพทย์และพยาบาลนะครับ และนี่ก็คือหัวหน้าห้องฉุกเฉินนะครับ พี่ต่ายนะครับ โรงพยาบาลทุ่งช้างบ้านแห่งมิตรภาพยินดีให้บริการทุกท่านครับ ขอบคุณครับ